น่านิยมทุกกาลเวลา
เด็กชายจินตะกำลังต่อแถวนะครับ
เด็กชายปริญชา เหล่ามูล
สาธุฟ้า ดอกไม้แผ่ไพศาล นั่นแหละคือ สัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสดเด่น ชูงามเขียวขจี เรานี้นำพี่น้องปอลักไทย สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ มาได้ เห็นดอกนกยุงบาน เหมือนเป็น สัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร
ดังให้กับอนุบาล 3 โดยบทเพลงอนุบาลลำลึกนะครับเรียนเชิญนะครับต่อไปนะครับอนุบาลเสร็จแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญพี่ประถมนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ เพื่อร่วมร้องเพลงกับ น้องๆของเรานะครับ
จินตะ อย่างง่วงอย่างง่วงยิ้ม บอกเอลิกยิ้มด้วย อย่าเพิ่งง่วงนอนลูก
ที่ท่านสั่งหาความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมผู้นี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เมื่อเราท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา
ร้องได้เปล่า
ไม่ลืม ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น
ท่องบนเหรอ
สอนให้รู้จักเช่นเฝ้าแลเฝ้าเห็นบิด ได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร น้องใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทาง อย่างครู กิจกรรมสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยีเก่งดีมีความสุขคือปรัชญา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกพุทธพิชยา พระแก้วมรกตล้ำค่าที่ศรัทธาแห่งดวงใจวอ อาสยเรา แนบเรา อยู่ในหาไทย สอนวิชาความรู้แก่ผู้ศึกษากว้างไกล ส่งเสริมเยาวชนให้ก้าวไปสู่ในความเจริญ อาสยเรา อยู่ในหาไทยสอนวิชาความรู้แก่ผู้ศึกษากว้างไกล ส่งเสริมเยาวชนให้ก้าวไปสู่ในความเจริญ
ผู้อำนวยการ ท่านอาจารย์วลีรัตน์ ฉัตรสิริเดชา และอาจารย์ประเสริฐศักดิ์ ฉัตรสิริเดชา รองผู้อำนวยการ และท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ขึ้นมอบของที่ระลึกแก่บัณฑิตระดับชั้น
ขอจำกี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ ในช่วงนี้นะครับก็ท่านให้ท่านผู้บริหารนะครับ ได้มอบตุ๊กตาบัณฑิตให้กับน้องอนุบาลนะครับ แล้วก็พี่ประถมนะครับจะเป็นนาฬิกานะครับ ส่วนหลังจากนั้นนะครับ บางทีผู้ปกครองนะครับ อาจจะขึ้นเวทีไม่ได้นะครับ ก็ขอรบกวนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวให้มามอบนะครับที่ด้านล่างนะครับ ตอนที่จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับอยากจะให้บัณฑิตไปกราบนะครับ
จง
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม
วันนี้ยายก็มารับปริญญาหลานนะครับ เตรียมพร้อมเลยยาย
บัณฑิตแถว2นะคะ บัณฑิตแถวที่3นะคะลุกขึ้นเลยค่ะเดินตามคุณครูต่ายนะคะ บัณฑิตแถว4นะคะบัณฑิต
เอกของวงมาแล้วครับ
คุณครูเมย์ค่ะเตรียมตัวลุกขึ้นได้เลยค่ะ
จินตา หาแม่จ้า
ท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งผูกแขนให้ลูกนะครับแต่ท่านผู้ปกครองรอสักครับได้หลายวิธีนะครับในวันนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับได้แจกให้นะครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเรารอสัญญาณความพร้อมเพรียงนะคะแล้ว
เป็นแถวนะครับ
เดี๋ยวรอน้องอนุบาลสักครู่พี่ประถมใจเย็นๆนะคะพี่ประถมใจเย็นๆนะคะ
พร้อมนะครับบัณฑิตพนมมือขึ้นนะลูกนะวางประกาศนียบัตรไว้ข้างๆตัวเราก่อนนะครับแล้วก็วางของที่ระลึกไว้ข้างตัวเราก่อนพนมมือขึ้นให้สวยงามนะลูกนะ
น้องอนุบาลพนมมือด้วยสวยๆตั้งใจลูกนะคะทำอะไรทำตั้งใจ ทำอะไรขอให้มีจิตใจที่แน่วแน่ทำอะไรขอให้มีจิตใจที่ร่มเย็นแล้วเราเดี๋ยวเรากล่าวพร้อมๆกันนะคะ
และกล่าวตามครูต้นนะครับกายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โทษใด ความผิดใด ที่ข้าพเจ้า ได้พลั้งเผลอสติไป ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ขอให้บิดามารดา ได้โปรดโปรดโทษ ยกโทษ ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกราบสักการะบูชา และน้อมรำลึก การุณ อุปการะคุณ ต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษา และอบรม ถึงลำบากฝืดขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า มากกว่าธาราและแผ่น ขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา ของข้าพเจ้าเถิด กราบลงที่ตักลูกกราบลงที่ตักแขนได้แบมือนะลูกนะ แล้วยืดแขนซ้ายออกไปนะครับให้ แม่ให้คุณพ่อนะครับได้ผูกแขนให้นะครับ
นอกเหนือจากวันนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะยังมีคุณตาคุณยาย
ครับ ด้วย
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลยนะครับ
วันนี้สายสิญจน์มงคลของเราที่เราได้ทำพิธีตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาในพิธีปัจฉิมนิเทศนะคะพระผอ.เองก็ได้นำสายสิญจน์มงคลนั้นไปสวดมนต์นะคะไปอาราธนาจิตนะคะเพื่อให้สิ่งดีๆผูกให้กับลูกๆของเรานะคะก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะรับขวัญลูกๆของเรานะคะนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราพยายามปลูกฝังในเรื่องของความกตัญญูเขาบอกว่าความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งเปิดทางนะคะให้คนในความเจริญนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ครูเนี่ยถือเป็นบุคคลที่สอง
ที่สองครับ
แต่พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณอันประกอบไปด้วยอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ย่าคุณตาคุณยายครับ
ในครอบครัวเราทั้งหมดนั่นแหละคือผู้มีพระคุณของเรา
ใช่ เขาเรียกว่าพระอรหันต์ในบ้านครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ปกครอง
ครับ
เราก็มีที่หกครั้งค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ลูกศิษย์ตัวน้อยๆของวลีรัตน์วิทยาทุกคนนะคะเราจะเห็นเขาเติบใหญ่ในวันส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพ การแข่งขันณวันนี้การแข่งขันในโลกภายนอก ยิ่งใหญ่มากนักสำหรับลูกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะประคับประคองให้เขาประสบความสำเร็จได้นั้นนั่นคือสถาบันครอบครัวนะคะร่วมกับสถาบันการศึกษาค่ะโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะมีเป้าประสงค์เดียวกัน
ยายร้องไห้แล้วจินตะ
ที่จะผลิตที่จะสร้างบุคลากรของประเทศเยาวชนของประเทศให้มีคุณภาพนะคะต้องขอกราบขอบคุณมาณที่นี้ค่ะแล้วก็วันนี้คุณต้นขา
บอกยายอย่าร้องไห้ ขอบคุณครับก่อน
ครับผม
เอา
ตัวคณาขาหิวหรือยังคะ
กอดยายหน่อยกอดยายหน่อย
หิวแล้วครับขอบคุณครับ
หิวแล้ว หิวแล้วเหรอ วันนี้ค่ะก็เราก็ได้รับ การประสานร่วมมือนะคะจากร้านในชุมชนนู่นเลยตั้งแต่บางแวกวัดฉิมเราเลย
ครับผม ใช่ครับบางแยกวัด
นะคะยันปากซอย48เราเลยนะคะเราก็นะคะอุดหนุนนะคะ ชุมชนใน ละแวกบ้านเรานี่แหละนะคะเรามีอาหารอร่อยๆเยอะ
ครับ
ยากิ
ใช่ครับ
มีอะไรคะโรตีด้วย
โรตีมีไอ
โตเกียวด้วยเหรอโอ้โห
โตเกียวด้วยครับมีโตเกียวด้วย
จันเจ้าเรียนจบยัง
อร่อยอร่อยค่ะวันนี้ รวมหลายหลายร้านค้ามาในโรงเรียนของเรา แล้วเห็นเขาบอกว่า
วันนี้จิตาอะไรไหมเพื่อน
ตอนมัธยม วันนี้เป็นภาพความประทับใจถือว่ายิ่งใหญ่ขวบเนี่ยยังอยู่ในวัยเด็กอยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะก้าวสู่วัยรุ่นแล้ว
พี่เพื่อนชื่อ นะครับ สแต ม
ใช่ครับ
เขาอาจจะไม่กล้าหอมเลย
โอเค
วันนี้ที่ป.6 ให้พ่อกับแม่หอม ในชั้นอื่นๆที่มาชมความสามารถ
ใช่ครับมาร่วมด้วย ครับ
ของน้องๆบนเวทีเดี๋ยวเราจะมีลูกศิษย์เรา
การแสดง
คราวนี้เป็นศิษย์ปัจจุบันละ
ใช่ครับ
มา
<laughs> ติดตามมาให้เอลิกด้วย นี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในการคืนและยืมชุดสติน้อยของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล3นะคะ สามารถติดต่อคืนและยืมชุดนักเรียนนะคะ ที่คืนชุดสติในวันนี้นะคะ จะได้รูปถ่ายแบบเดี่ยวกลับบ้านไปคนละหนึ่งรูปค่ะ และสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองที่จะยืมชุดสตินะคะ ไปถ่ายรูปเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้เป็นรูปหนูเก็บไว้นะหนูกับจินตะ
รบกวนติดต่อที่ฝ่ายลงทะเบียนนะคะแต่วันนี้นะคะยังไม่ได้
อันนี้เป็นปากกาดินสอ ถ่ายรูปกันก่อน
กันเลยทีเดียวเชียว
บอกเลยทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะที่ให้ความไว้ใจนะคะกับโรงเรียนเราที่ส่ง
ทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงชุดวอลรักสุขภาพครั
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
บ
ส่งมอบไปที่ให้นักแสดง
เอาเพื่อนเอาให้
ป้าหอมกลับบ้าน ป้าหอมกลับบ้านฟรี ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อน ยายเก็บไว้ก่อน
น่ารักสดใสมากค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่โต นี่แค่ชุดการแสดงแรกนะ
เอาเพื่อนด้วย
เรียกน้ำย่อยไปก่อน เรียกน้ำย่อยไปก่อน
ถือว่าเรียกน้ำย่อยเป็น
ชุดหลังๆเนี่ยผมว่าหนักแน่
ทีเสิร์ฟอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
มีหนักกว่าเราไหม มีหนักกว่าเราไหม
ไม่น่ามีหนักกว่าเราแล้วนี่
ล้างออกใช่ไหมเอางี้ก่อน
เอาแบบ
เดี๋ยวหนูมาถ่ายรูปตรงนี้นะเป็นพวงกุญแจลูกเอาห้อยกระเป๋าได้ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อบักกะแลนยางแล่นแกงแล่นเป็นลมโดดแต่ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังต่อแต มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาว มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาว สมัย รุ่นใหม่กำลังมา ผู้สาวกิน แล้ว สมัย รุ่นใหม่กำลังมา
เอาแขวนเอาให้ห้อยคอเพื่อนดิ ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปคู่กันเร็ว เพื่อนชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร มาลิแล้วเราล่ะมาละ <laughs> เอาถ่ายรูปคู่กับเพื่อนหน่อย
ระดับอนุบาล2นะครับ
เมื่อกี้นะคะผู้
ครับ
ที่มาถึงนะคะ
ครับผม
นอกจากเต้นอย่างเดียวนะคะไม่ได้ให้ความสนุกสนานในป่ายังให้ความเด็กๆของสาวรุ่นใหม่นะคะมีการนำผ้าที่เสีย
ครับ
นะคะปรับใช้เป็นเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ไม่อายที่จะ
ครับผม
สื่อสารวัฒนธรรมนะคะผ่านทางเครื่องแต่งกายด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้อย่างนี้
ใช
อ๋อ่ ครับเพราะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็น่าดีใจนะที่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยสนใจที่จะ
ใช่ มากเลยค่ะผู้ต่างเป็นไงล่ะ
ครับ ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้วเด็ก ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยแล้วถ่ายรูปเลยแล้วค่ะ เอาดูกล้องหน่อยค่ะ เอาดูกล้องหน่อยค่ะ รูปแล้วรูปแล้วรูปแล้วรูปเลย
น้องปลาทูน้องคาเล่น้องดาดา ตัว
เก่งเต้นโคเวอร์ได้เก่ง
ถ่ายรูปคู่คุณนะไป
นักแสดงของ น้องปันปันป.3/1น้องเดมป.3/2นะคะ แล้วก็มีพี่ป.4 2คนนะคะน้องหลิน
ไปแกะมาโชว์ส่งมาทางกดก็ได้นะ
โอ้ยแม่ยกเราเลิศ จัดเต็มทุกงานแม่ยกเรา
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณครูพงสุคุณครูดุลพิมพ์พงสุรินทร์นะคะ
ครับผม
หัวหน้าวิชาการฝ่ายประถมนะคะ เป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับนักแสดงนะคะ
คุณนุ่นสุดสวยของเรานั่นเอง
แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงนะคะ สวยสุดในประถม
อร่อยมาก
นะครับ
อ๋อมีแต่คนที่สวยหล่อ
ได้เลยนะคะเข้าประจำจุดได้เลยนะคะของหวานยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะก็มีน้ำชมด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเขียวโกโก้กาแฟชานม ชาดำ
ครับ
มีครบหมดเลยนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองนะคะคณะครูนักเรียนนะคะ
กว่าจะรัก กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน กว่าจะรัก กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมอง